ก็ สวัสดีครับผม ดูข้างหลัง พอดี เจอเจอกล้วย อ่า สุกแล้วแล้วก็ห่าม อี พี นี้ภูมิใจเสนอมากๆครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน มีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้จริงสิ่งรอบข้างทั้งคนที่กล้าใช้และไม่กล้าใช้ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งรอบตัวคุณเนี่ย ใช้งานได้แบบไหน ทำยาได้แบบไหน การใช้ต้องทำอะไรบ้าง โอเคมาไปดูเลยไม่อยาก ซูมซูมดูเห็นกล้วยไหม เดี๋ยววางแก้วกาแฟก่อน อืม อ่า ข้อแรกเลย <coughs> ผมคิดว่าบางบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่คือยารักษามะเร็ง ที่ดีที่สุดของธรรมชาติ อยู่ในกล้วย แต่ เมื่อใดที่เขาสุก ธรรมชาติ จะแยกออกจากยาแล้วจะกลายเป็นอาหารที่ทุกคน เป็นผลไม้ที่ทุกคนรู้จัก วิธีใช้ กล้วยนะครับ สำหรับลูกมัน ใช้ลูกของลูกห่ามของเขา ลูกเขียวๆเนี่ย กินสดๆแต่ว่ามัน ฝาด มันก็เลยมีหนึ่งวิธีที่สามารถกินได้ก็คือ ใช้ลูกเขียวหรือลูกที่กำลังห่ามเนี่ย อ่าลูกที่ยังปิดเขียวอยู่กำลังเริ่มเหลืองเริ่มเริ่มจะเหลืองเนี่ย เอาไปต้ม วิธีใช้ก็คือกินเช้าเย็น รักษามะเร็ง ในลำไส้ แล้วก็ พวกแผลในลำไส้สามารถรักษาได้นะครับแต่ มีข้อแม้แต่ว่าต้องเป็น กล้วยที่ ยังห่ามแล้วก็ยังดิบ แต่ถ้าสุกแล้วเนี่ย ก็ต้มได้แต่ประโยชน์ของเขาก็จะเพราะว่าตัวยาจริงๆอยู่ในกล้วยสีเขียวแล้วก็กล้วยห่าม อ่า ส่วนยาอีกหนึ่งอย่างของกล้วยเขาจริงๆเขาเป็น พืชมหัศจรรย์นะครับสารพัดประโยชน์ ยาอีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือหัวปลี ปลีกล้วยนะครับก็เป็น ปลีกล้วยเนี่ยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยถ้าเป็นกล้วยอย่างอื่นเนี่ยมันจะติดฝาดนิดนึงแต่ถ้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยจะหวานกล้วยน้ำว้าไทยเราเนี่ย ผู้หญิงผู้หญิงตั้งครรภ์ เอาไปต้มกินเพื่อที่จะบำรุง น้ำนม บำรุงน้ำนมแล้วก็แม้กระทั่งลูกแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเนี่ยไม่ต้องกลัวสีแดง ต้มกินได้เลยสำหรับ แม่ลูกอ่อนที่ไม่มีน้ำนมให้ลูก การกินก็คือตัดเอาหัวปลี ไปต้มต้มแล้วก็กิน อาจจะจิ้มน้ำพริกจิ้มอะไรเนี่ยสามารถกินบำรุงน้ำนมได้เลยนี่คือสองประโยชน์หลักๆแล้วก็สองตัวยาหลักๆ อี พี นี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว